โอ้โห
เถอะเลย
หืม
อืม
อะไรคะ อันนี้นะคะ อันนี้นี่คือ แช่น้ำของหนูมันก็เลยจะเปื่อยมากนะจ๊ะ
อ๋อเปื่อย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  ดูนี่เนี่ย
เดี๋ยวหนูจะต้ม
ต้มซุป
ซุปเปอร์ขาหมูเหรอ
อือหือ
มันหนังอยู่ที่ใครคะ
อันนี้เอออันนี้
อันนี้นี่คือคนเป็นเบาหวานจะเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อ
หรือถ้าพ่อไม่เป็นเบาหวานพ่อก็จะเหงื่อออกเท้า
อื
ถ้าคนแช่น้ำของเอื้อมและไม่พองนั่นคือเขาไม่เป็นอะไร
ม อ๋ออันนี้คือเป็นเบาหวานเลยพองอย่างนี้ใช่ไหมคะอืมอ๋อ
อันนี้ใช่แล้ว พี่เอื้อมถึงบอกว่าถ้าหนูตัดเล็บ
ของพี่ใหม่ไม่พอง
ให้พ่อหนูจะต้องแช่น้ำ
อ๋อ
ก่อนตัดไม่ใช่ตัดแห้ง
อ่าต้องแช่น้ำก่อนตัดอืม
เขาจะตัดแห้งมาจ้ะ
ๆใช่ นั่นแหละตัดแห้งเนื้อมันก็เลยไม่พองไง
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นหนังสะสมนะคะ
อ๋อ โถ ให้พี่เอื้อมตัดหนังเถอะดีดีเนี่ยแต่อย่าไปอย่าเพิ่งให้เล็บมันเลยก่อนอย่าเพิ่งไปแคะ
อืม
โอ้เดี๋ยวนี้เนี่ยเคลียร์เลยอะ
เลือกสีได้เลยค่ะ
นี่ดูเรื่องสิเอาสีชมพู
ฮะ
แล้วก็สีแดง
เออ เนี่ยอื้อหือสะอาดเลย
มันไม่ตัดไม่หายหรอกนะ
ต้องมาเคลียร์หนัง
พ่อจะหายไปทั้งนิ้วค่ะ
โอ้นี่นั่นไง
อืม
พ่อจะหายไปทั้งนิ้ว
น่ากลัว
จริง
อืม เอามาเลยสวย
นี่พ่อดูสีสะอาดเลยเรียบเห็นไหม
พี่ใหม่เคลียร์หนังออกแล้วแบบดู
เนาะ
โอ้โหเกลี้ยงเลยอะ
อืม
อันนี้ลุ้นนะ อันนี้ลุ้นนะ
โอ้โห อือหือ
หนังตรงเนี้ย
ลุ้นว่าจะมีอะไรข้างในใช่ไหมคะอือหือ
มันมีข้างในมันมีอยู่แล้วค่ะ
อืม
พ่อหายใจลึกๆหายใจเต็มปอด
อ่ะสูดไว้
สูดเข้าไป
อย่ามองอย่ามองก็ได้ โอ้โหดูดิเนี่ยอ่ะกอดไว้กอดหมอนไว้
อืม
อือหือดูสิเนี่ย
กลัวชอบกลัว
เออชอบกลัวแต่กลัว
พ่อจะเป็นสายงัดเรียนแบบเอื้อมพรไม่ได้นะคะ
นั่นไม่ได้ค่ะ
นะคะ
เราเรียนมา
พ่อต้องหาร้านตัด หรือไม่พ่อก็มาหาเอื้อม
เออ หนังตัดสักเดือนละครั้งได้ไหมคะพี่เอื้อมหรือว่าไง หรือว่าเป็น
ของพ่อนี่2 เดือนได้
2 เดือนครั้งนี้เนาะเออ2 เดือนครั้งมาหาพี่เอื้อมจบ
ใช่ เนี่ยดูสิอันนี้เรียบละ พ่อเห็นไหม
น่ะอืม
อืม
เขาเป็นหนองด้วยอะตอนแรก
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นเหรอ
หนังมันมาเบียด มันก็เลยทำให้กลายเป็นผิวหนังอักเสบ
อ๋อ แล้วเขาไปกินยาแก้อักเสบ
อืมใช่
จ้ะ ดีแล้วที่กินยาแก้อักเสบถ้า
ไม่งั้นก็หนักกว่านี้ใช่ไหม
หนักกว่านี้เล็บอาจจะหลุด
อ๋อโอ้ยเล็บอาจจะหลุด
หายใจลึกๆนะมา
อย่าไปมองมองนู่นเลยเลือกสีเล็บเลย
เลือกสีเล็บไปเลย เดี๋ยวนะคะพ่อ โอเค มา
อืม
ข้างนี้ไม่ต้องไปตัดมันเขี่ยทำความสะอาด
อืม อืม นี่แหละเขาชอบแงะตรงนั้นเลย นั่น นั่นนั่น
พ่อจ๋ายาวนะจ๊ะ
เออ
อ่ะ
พ่อต้องโดนแท่งยาวนะจ๊ะ
ใช่พี่เอิมบอกว่ายาวนะอือหือ
อดทนนะ
อดทนไว้ฮึบไว้ฮึบไว้
อดทนไว้ อดทนไว้
ฮึบไว้นั่นแหละ
อดทนไว้
ถูกแล้ว
อือหือ
พ่อ
ฮึบไว้โอ้โห
อือหือ
โอ้โห
ทนนึกถึงตอนที่เราตัดเอง
เก่งไว้เข้าขานั่นแหละเออ
อืม
พ่อห้อยพระอะไรเนี่ยแทงเข้าไหมเนี่ย
เข้าขาเก่งนะครับ
หืม
อืมโอ้โห
โอ้โห
อดทนอดทนไว้
ฮึบไว้
พ่อต้องมีหลายเวอร์ชั่น
อือหือ
หืมโอ้โห ใช้อุปกรณ์ทุกอัน
พี่กลัวไง
โอ้โห
พ่อทั้งดุ้นเลย
อืม โอ้โห โอ้โห อืมอุปกรณ์เยอะมาก
อืม
โอ้ my god
มันนานไงมันเลยเปื่อย
อ๋อ
อ่ะพ่อ1 2 3 อึ๊บ
อ่ะดู เดี๋ยวดูอ่ะหนึ่งสองฮึบฮึบฮึบ
อ่ะอย่างนะ
1
เก่งไว้ โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย บุญตาสุด
เอออุ้ยโอ้โห
ๆอะไรข้างหลังอะ
พ่อจ๋า
อันนี้คืออ่ะดูดู
ยังไม่จบยังไม่
ฮะ
อุ้ยยังไม่หมดอีก
จบ เนี่ย
โอ้ยนั่นนั่นโอ้โห
นี่จ้าจบ
โอ้ยตัวประเด็น
อ่ะเดี๋ยวดู ดูเดี๋ยวดูนะ
ยังจะพ่อยังไม่จบ
โอ้ยยังไม่หมดอีก
อดทนไว้นะอดทนไว้นิ่ม
นิดเดียวนิดเดียว
จบ
อ่าอ่ะพี่เอิมหมดแล้วโอ้โห
พ่อโออีกนิดนึง
อีกนิดหน่อย
ไม่ไหวแล้วเว้ย
นรกสวรรค์มีจริง
เลือกสีเล็บยัง
ฮะ
โอ้โห
เลือกสีเล็บ
เสร็จพ่อดู
อ่าดู
โอ้โ
เนี่ย
โอ้โ
ห
แล้วพ่อจะทำเองได้ยังไง
ห
บอกว่าพ่อโดนตัดนิ้วแน่อ่ะหนูกดให้เพียบหน่อย
โอ้ยนั่น ได้ค่ะนี่เนาะ